ดู ดูเอ้ยอ่าแน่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  แน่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  สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี อ่าทุกท่านเลยนะครับโอ้วันนี้ก็จะมาสายหน่อยนะครับเนื่องจากว่าพ่อควานก็ยังไปตัดหญ้านะครับ เอาหญ้าเพิ่งมานะครับผมนะครับก็ได้มา เต็มคันเลยนะครับผม <laughs> เต็มคันรถเลยนะครับผมนี่ นี่หญ้านะครับผม เด็กอ้วนไป อาบแดดนะครับนู่นอยู่นู่น <laughs> อ้วนไปอาบแดดนะครับผมแม่แม่ซี <laughs> อ้วนไปอาบแดด มาแล้วครับมาแล้ว เห็นกล้วยหรือเปล่า มาแล้วครับผม คนเก่งมาแล้ว มามามา หาคนเก่งเลย หาคนเก่ง คนเก่งมาแล้วคนเก่งมาแล้วครับ เก่งมาแล้วครับ เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวยๆยกหัวก่อนยกหัวก่อนยกก่อนวักวักมาวัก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 เอ้ยขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆสวยๆก่อนพวกเราลงสวยๆเอ้ย ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนสวยๆอ่ะยกหัวก่อนยกหัว ยกไป ยกไป ยกไปยกยกยกไปยกไปยกไปยกยกไปแรงๆหน่อยแรงๆหน่อยเออยกไปยกอีกยกอีกยกไป ยกไป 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 โอเคขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆ อ่ะขาไกลก่อน <coughs> เคาะขาเคาะไปเคาะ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 ขานี้ด้วยเคาะไปขานี้ด้วยเคาะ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 แรงๆหน่อยแรงๆหน่อยเอ้ยขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆ มาได้มาได้ อ่ะ อ่ะโบกมือโบ กโบกโบกโบกมือเคาะมาโบกมือโบกมือมาเคาะมาโบกมือมาเออวางมือมาวางมือมาเอ้ย วางมือวางมือวาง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 คนสูงด้วยคนสูง อ่ะ วางมือวางมือวาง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 เอ้ยขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าก่อน สวยๆเอ้ย ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆก่อน เอ้ย ยกไป ยกไปหมุนไปหมุนไป หมุนไป หมุนไปหมุนแรงๆหน่อยเออหมุนไปหมุนไปยกไปยกหัวด้วย อ่ายกหัวก่อน ยกหัวก่อน ยกไป ยกไปยกไป ยกไปแรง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 เอาเอาเอา เอาเอาขอบคุณค่าก่อนสวยๆ เออมายกก่อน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  เออเอาไหมเอาไหมเอาไหมยกสวยๆยกสวยๆ สวยๆหน่อย เอออันนี้มาเนี่ยมาอันนี้มา อ่ะ ตรงไหนตรงไหนเนี่ย เออขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่า เออยกหัวด้วยยกหัวด้วยยกไป ยกไป ยกไปยกก่อนยกไปยกยกหัวยกไป แรงแรงเออ เออเออเออขอบคุณค่าก่อน ถอย ถอยก่อนวางมือวาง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 มือมาวาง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 แน่วางวนมาวนมา มาเนี่ยมา วางมือวาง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 เฮ้ยขอบคุณค่าก่อน มามา อ่ะตบมือพ่อก่อนตบมือก่อนเคาะมาเคาะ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 เฮ้ยขอบคุณค่าสวยๆสวยๆก่อนสวยๆสวยๆเอ้ยอีกสวยๆก่อนสวยๆสวยๆเอ้ย ขอบคุณค่ะสวยๆก่อนสวยๆ เออยกหัวด้วย ยกหัวไป หมุนไป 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 หมุนไปขอบคุณค่ะ เออขาไกลก่อนเคาะไป เคาะเคาะแรงๆเคาะไปเคาะขาด้วยเคาะไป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  ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆสวยๆก่อน เออ ขอบคุณค่าก่อนสวยๆ มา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  ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆ เออ มาตรงนี้ มาตรงนี้โบกเคาะมาเคาะเคาะมือเคาะมาโบกมาโบกมาเคาะมากวาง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 มาเอ้ย ขอบคุณค่าก่อนสวยๆ ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆ เออยกหัวก่อนยกไป หมุนไป หมุนไป หมุนหมุนไปเออหมุนไปหมุนไปหมุน ขอบคุณค่าก่อน อ่ายกหัวก่อนยกไป ไม่ใช่ เอาเอา เอาเอา ขอบคุณค่าก่อน ยกหัวยกยกไปยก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 เอ้ยเก่ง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 จับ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  ยกไปยกไป เออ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 เอ้ยเก่ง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 ขอบคุณค่าก่อน เอ้ยยกข้อก่อนยกก่อนยกก่อนยกยกยกตรงไหนยกตรงไหนยกก่อนยก เอ้ยเก่งเก่งขอบคุณค่าก่อนสวยๆ มามาเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยเนี่ย ขวัญเอ้ยขวัญขวัญขวัญ ขวัญขวัญเอ้ยนี่นี่เร็ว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  อย่าให้แม่ยิงเด้อ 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 มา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 เร็วมาเร็ว เร็ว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  ขอบคุณค่าก่อนสวยสวยๆเอ้ย เอา จะไปปล่อยให้ลงยังไงเนี่ย ขอบคุณค่าก่อนสวยๆ มาเนี่ยมาไหนเยอะขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆเอ้ย <coughs> วางมือมาวางมือวาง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 แรงๆหน่อยแรงๆหน่อยเออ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  ขอบคุณค่าก่อน สวยๆยกหัวยกไปยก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 เอ้ย ขอบคุณค่าก่อนสวยๆอ่า ขอบคุณค่าก่อนทำยังไงเนี่ยอ่ามาเนี่ย ไปยุ่งอะไรเหรอเยอะมานี่มา อ่ามา ยกก่อน ไป ไปไปมา มาไหนก่อน มา เด็กอ้วนเรา <laughs> เด็กอ้วนเรานะครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ดูเด็กอ้วนไม่รู้ทำอะไรนะครับผม <laughs> ก็สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมนะครับ เด็กอ้วนก็จะให้คนเฒ่าคนแก่นะครับ ผมมาพูด อ่ารับขวัญเด็กอ้วนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เราอ่าอ้วนไปจิมรถนะครับพ่อควานก็ยังไม่ได้ละอ่าทำขวัญน้องเลยนะครับ ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ อ่า ให้คนเฒ่าคนแก่นะครับ ผมนะครับ หาฝ้ายมาผูกอ้วนนะครับอ่ารับขวัญนะครับว่าอ่าต่อไปนะครับไม่ให้ให้ไม่เป็นแบบนี้นะครับ ให้เป็นแล้วก็เป็นไปนะครับ ก็ให้เป็นแล้วก็ หมดแค่นี้ไม่ต้องให้มีอีกนะครับเนาะนะครับ ก็จะได้พรุ่งนี้ก็จะได้รับขวัญรถเขาด้วยนะครับ ผมแต่ว่า อ่ารถนะครับ ผมเขาเอาไปแล้วนะครับ ผมรถอ่าเพราะว่าเสร็จแล้วนะครับเขาเอาไปวิ่งงานนะครับ ผมนะครับ วิ่งแก๊ปนะครับ ผมเพราะว่า อ่าก็มาเป็นสองอาทิตย์แล้วนะครับ ผมนะครับ ก็เสียเวลานะครับ ผมทำมาหากินของเขาเนาะนะครับ เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ ผมแต่ก็ไม่ อ่าไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ผมก็ผิดพลาดไปแล้วนะครับ ผม อ้วนก็ผิดพลาดไปแล้วนะครับ ผมนะครับ ก็อ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ผมเนาะนะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวก็จะรับขวัญนะครับ เพราะว่า อ่าเขา <coughs> อ่าเจ้าเจ้าของรถเขาเอาไปคืน แต่ว่าคนอยู่ที่นี่ก็ดูแลนะครับ ก็รับรับขวัญเขาอยู่ที่นี่นะครับ ผมก็ต้องมี อ่าใส่คะแนนใส่อะไรเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเราอ่าทำให้เขาเสียเวลานะครับทำมาหากินนะครับ ก็ไม่รู้จะ <laughs> หาคะแนนที่ไหนมาใส่ให้เขานี่ <laughs> โอ้นะครับ เพราะว่าเสียเวลาการอ่าทำมาหากินของเขาเนาะนะครับ ผมแล้วก็ อ่าพรุ่งนี้ก็รับขวัญอ้วนด้วยนะครับ ก็น่าจะคนเฒ่าคนแก่นะครับสามสี่คนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มาให้เขารับขวัญอ้วนนะครับ มาผูกฝ้ายอ่าเอาฝ้ายมาผูก อ้วนนะครับ ผมนะครับ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ผมเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับอ่าเด็กอ้วนด้วยนะครับ ผมพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะเก้าโมงเช้านะครับ ผมนะครับเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กอ้วนด้วยนะครับ ผมก็ อ่าไม่รู้จะทำยังไงเนาะนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ก็เกิดมาแล้วนะครับ ผมเราก็รับผิดชอบนะครับ ก็ อ่า ต้องหาคะแนนนะครับ ผม <laughs> อ่ามาช่วยจ่ายนะครับ ค่าเสียเวลาเขานะครับทำมาหากินนะครับเนาะ ก็ฝากไว้นะครับ ผมฝากไว้เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะครับ น้องปันฝันด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ